วันนี้ผมมีอะไรมาให้พวกคุณดู แหกตาดูให้ดีๆซะ ได้เวลาฮีโร่แล้ว เออ เอา ไม่นะ
เบน
ทำไมมันถึงไม่แปลงร่างล่ะเอ้อปู่ช่วยด้วยเออเออ
ขามึงหักเบน ลองอยู่ได้อีกกระเทยควายเอ้ยโง่
เออ ขาฉัน
บอกแล้วไงว่าจะใช้ข้อมือเยอะยังไงล่ะเบนฮะเข้าใจที่พูดไหมเนี่ย
เออ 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 หุบปากไปเลยไอ้แก่ บอกให้ซื้อยารักษากระดูกเปราะมาให้ก็ไม่เคยซื้อมาให้สักที
เอออย่าไปโทษปู่สิเบนมึงใช้ข้อมือเยอะเกินไปเองแหละ
หุบปากหน้าหยุดทะเลาะกันได้แล้ว แต่วันนั้นปู่เห็นเกวนขโมยยาสีฟันของเบนไปใช้ เห็นไหมเบนต้องมานอนขาหักแบบเนี้ย เอ๊ะใช่แล้วครับปู่เกวนน่ะชอบขโมยยาสีฟันของผมไปใช้ตลอด เอ้ยเลิกทำตัวอ่อนแอกันได้แล้วนายพวกกระเทยควาย เดี๋ยวปู่ซื้อให้ใหม่กันทั้งสองคนนั่นแหละ ครั้งต่อไปอย่าเห็นได้แย่งกันอีกล่ะ ไม่ได้นะปู่ ปู่ต้องจัดการไอ้เกวนมันให้ผมเห็นเดี๋ยวนี้เลย ปู่ต้องฟาดมัน
เลิกปัญญาอ่อนอีควาย
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะไม่น่าฟังเอาซะเลย เกวนไปเอาก้านมะยมมาเดี๋ยวปู่จะฟาดมัน เออใช่ ใช่อย่างนั้นแหละครับปู่ ปู่ต้องฟาดมันให้ผมเห็น ฟาดมันให้แรงเลย เอาตูดขาดไปเลย ปู่ต้องทำมันแบบนั้นแหละ